นายเองน่ะเหรอ ที่เขาบอกกันว่าตามหายากนะ ยากหนาเนี่ย ในที่สุดฉันก็ได้แกมาครอบครอง ฉันสัมผัสพลังของแกได้ ฉันรู้ว่าแก เป็นของแรแค่ไหน แกก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boku no manga นะครับ กับรายการอ่านรวดมังงะนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผม รอบนี้ มังงะเรื่องนี้นะครับ เป็นมังงะที่ผมตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจรอมานานเลยนะครับผม กับเรื่องnisekoiหรือว่ารักลวงป่วนใจนั่นเองครับผม ที่รอมานานไม่ใช่อะไรนะครับผม หาซื้อไม่ได้ <laughs> ก็คือเล่มสองเนี่ยเหมือนทางสำนักพิมพ์เขาหมดแล้วนะทุกคน ผมก็เลยหาซื้อไม่ได้สักที ก็เลยแบบได้มาจากแหล่งอื่นแทนเนี่ย กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะ เล่มเนี้ย แล้วก็ ที่ผมอ่ะต้องหาเรื่องนี้มาอ่านให้ได้เนี่ย เพราะว่าเหมือนผมได้ยินข่าวลือมาเว้ยทุกคนตามลุ่มแม่น้ำว่าแบบ เออเนี่ยมันเป็น love comedy นะที่อยู่ในโชเนนจัมป์เออ ซึ่งnisekoiเนี่ยตีพิมพ์ในโชเนนจัมป์ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบหก นะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันต้องขับเคี่ยวกับพวกทั้งแบบ One Piece Bleach เอ่อ My Hero Academia ดาบพิฆาตอสูร ไฮคิว อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันเป็นเสาหลักของจัมป์ทั้งนั้นเลย ซึ่งnisekoiเนี่ยก็แบบเหมือนแบบ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าการ์ตูนจัมป์อะถ้าเกิดมันไม่ได้รับความนิยมนานๆอะไรเงี้ยมันก็จะโดนตัดจบเนาะ ซึ่งnisekoiเนี่ยก็มีตั้ง ยี่สิบห้า เล่มนะ เออ ซึ่งแบบ ขับเคี่ยวกับพวกนั้นมาได้ ผมก็ถือว่าสุดยอดแหละก็ ผมก็คาดหวังไว้ระดับหนึ่งนะ เออ ซึ่ง อ่ะตอนเนี้ยผมที่ผมสั่งมาเนี่ย ผมอ่านไปได้ประมาณสามเล่มแล้วนะทุกคน ต้องบอกว่าแบบ ไม่ผิดหวัง เออ ไม่ผิดหวังจริงๆ ผมว่ามุกตลก มุกตลกอาจารย์แกเนี่ยฮานะ ค่อนข้างฮา แล้วก็เหมือนแกแบบปล่อยได้ถูกที่ถูกเวลา เออผมชอบอะ ไหนแบบ ไหนจะแบบเรื่องหักมุมอีก อาจารย์แกหักมุมแบบพีคมากนะ แบบผมร้อง ผมร้องเฮ้ยอะ เฮ้ย ใช่เหรออาจารย์ เงี้ย ลั่นบ้านอะ จริง แบบ ผมเฮ้ยตั้งแต่เล่มสองอะ คือแม่งมันพีคมากเว้ยทุกคน ผมตกใจเลยอะ ผมไม่เคยอ่าน love comedy แบบอย่างเงี้ย เออ ผมเคยอ่านไปเรื่องเดียวใช่ไหมทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ถ้าตามช่องมานะ ก็คือเรื่องรักรักลับๆนะ แต่นั้นมันคือแบบพระเอกนางเอกมันเหมือนแบบถูกสร้างมาให้คู่กันอยู่แล้วไง มันก็เลยแบบไม่ได้อะไรมาก แต่คือเรื่องเนี้ย คือ มันทำเอาแบบผมแบบตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นจัดๆเลยอะ สำหรับผมเนี่ยตอนนี้สามเล่มแรกเนี่ยก็ถือว่าแบบสนุกมากนะ ผมให้ แปดจุดห้า เลย ถ้าเต็มสิบนะ เออ ซึ่งพออ่านเรื่องนี้ผมแบบผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าแบบ การอ่าน love com แบบที่แบบเรายังไม่รู้ว่านางเอกเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเออมันสนุกยังไงเว้ยคือมันโคตรลุ้นลุ้นลุ้นดีนะเออจากที่ตอนแรกผมรู้สึกว่าอ๋อ เฮ้ยคนนี้ชัวร์ว่ะ คนนี้ชัวร์เลยพอผมเชียร์อีกคนใช่ไหมเหมือนอาจารย์แกมาให้ความหวังว่าแบบ ไอ้หนุ่ม นายก็เป็นฮีโร่ได้นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเหมือนอาจารย์แกมาบอกว่าแบบ ไอ้หนุ่ม นายเองอ่ะก็อาจจะเลือกลงเรือถูกได้เหมือนกันนะ ผมนี่แบบเชี่ย เอางั้นเลยเหรออาจารย์คืออย่างนั้นแหละคือแบบ แม่งพลิกแบบ คือตอนนี้ผมอ่านสามเล่มผมยังไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ย ตกลงเอายังไงอาจารย์จะเอายังไงเอาใครดีเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย เออมันก็ตลกดีนะก็ถ้าผมอ่านเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวตอนอ่านจบด้วยนะก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมกลับมาหลังอ่านจบนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปรีวิวให้ฟังขอบคุณครับ อ๋อโอเคทุกคนก็ผมอ่านมาประมาณ ตอนสองตอนแล้วนะพระเอกเนี่ย เอ่อเหมือน แกเคยสัญญากับผู้หญิงไว้ ในสมัยเด็กๆนะก็คือเหมือนให้เด็กผู้หญิงอะเก็บลูกกุญแจไว้เออแล้วก็ ส่วนพระเอกอะจะห้อยแม่กุญแจไว้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าแบบ เจอกันตอนโตขึ้นอะไรเงี้ยก็จะแต่งงานกันเอออะไรประมาณเนี้ยแต่ก็คือไม่รู้ว่าเป็นใครระหว่างผมทองก็คือคิริซากินะ ผมดำนี่ก็คือโอโนเดระนะ ทำไมใช่ไหมเนี่ยชื่อแปลกจังเลย โอโนเดระเออใช่ผู้ เพลงลูกทุ่ง <laughs> ก็คนแปลมันก็แปลฮานะทุกคน <laughs> คนคนที่มีลูกกุญแจก็คือผมดำนะเออเนี่ยแต่ว่าแบบผมทองก็คือ จะแบบเหมือนแบบโดนสถานการณ์บังคับก็คือเหมือนที่บ้านพระเอกเนี่ยก็คือจะเป็นบ้าน ยากุซ่านะส่วนบ้านของ เอ่อคิคิริซากิเนี่ย ผู้หญิงผมทองคนเนี้ยก็คือจะเป็นบ้านของพวกพวกมาเฟียเออเขาเพิ่งย้ายมาอะไรเงี้ยแล้วก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ยากุซ่ากับมาเฟียทะเลาะกันเงี้ยยิงกันฆ่ากันเงี้ยก็คือให้พระเอกกับเยผมทองเนี่ยคิริซากิเนี่ยแต่งงานกันก็คือเหมือนคบกันไม่ใช่แต่งงานกันแกล้งคบกันหลอกๆนะเออเพื่อไม่ให้แก๊งทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ เออซึ่งไอ้สองคนนี้ก็ต้องแกล้งเป็นแฟนกันก็คือแบบ เหมือนสถานการณ์บังคับเอออะไรเงี้ยแต่คือพระเอกเนี่ยแอบชอบกับเอ่อโอโนเดระอยู่นะผู้หญิงผมดำเนี่ยแอบชอบอยู่ ส่วนผู้หญิงผมดำก็จริงๆก็แอบชอบพระเอกดู อยู่แอบ <laughs> ทุยแอบชอบพระเอกอยู่เหมือนกันนะทั้งคู่ต่างแบบแอบชอบกันแต่ว่าไม่กล้าสารภาพอะไรเงี้ยเออ ก็เป็นแนวนี้มั้งแต่ก็คือเหมือนมันบอกอยู่นะว่าแบบกุญแจแบบคนผมดำมีลูกกุญแจอยู่อะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าแบบเออมันจะแบบ มันจะ เออ spoil หรือเปล่า หมายหมายถึงว่าแบบ เออมันจะตายตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมทองก็คือแค่มาคั่นขำๆอะไรอย่างงี้มั้ง พวกเราช่วยได้แค่นี้ <laughs> ไอ้ ไอ้ลูกน้องเขาเรียกว่าลูกน้องแก๊งยากุซ่าของแบบพวกพระเอกนี่ก็ฮานะเป็นตัวปั่นอ่ะปั่นจัดเลย <laughs> เอา เอา ใช่บนี่ เอา เอา เหรอ เชี่ยทุกคนอย่างพีคเชี่ยแม่งพีคตั้งแต่เล่มสองคือเหมือนประมาณว่า เชี่ยถือ spoil ว่าไม่ อ่าหลังจากนี้ผมจะไม่ spoil นะแต่แบบ ไอ้เชี่ยเล่มสองมันเหมือนประมาณว่าแบบ คือหัวทองอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยแบบ เอ๊ะตอนเด็กๆกูก็เหมือนเคยสัญญาแบบมีกุญแจอย่างนี้เหมือนกันนี่หว่า เออ โอ้โหผมแบบขนลุกเลยแบบเอ้า ตกลงใครนี่ เลือกไม่ถูกแล้วทุกคนตอนแรกผมนึกว่าแบบมีแค่ผมดำที่แบบถือกุญแจนะ เออ ผมทองก็ถือว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ผมคือคือตอนนี้ไม่รู้แล้วอะว่าแบบใครเป็นคนถือกุญแจ ว้า เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย ยังมีอีกเหรอโอ้โห โอ้โหยังมีอีกอะเนี่ยไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก็งงไปหมดแล้วเนี่ย มึงจะสัญญากับทุกคนไม่ได้ด้วย โอ้ โอ้ยไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้ว ใครเป็นใครมั่วไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เยี่ยมจริงๆลาโคคุง สี่คนละ ไม่เอาสักเจ็ดแปดคนไปเลยละอาจารย์ อืม ไม่ แตก แตกยังไง เฮ้ย คุยนะ เอ้ย อุ้ย เอายังไงล่ะครู เอายังไง ไม่เอากูเอานะเพื่อนโอ้ย เอาเอาไปเหอะเพื่อนเอื้อ ไม่เอาเหรอ โอ้ ตาย ตาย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  ตาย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 เอาแล้วครับผมก็ได้ทำการอ่านจบแล้วนะครับทุกคนก็บอกเลยว่าสนุกมากนะสนุกมากๆเรื่องนี้นะครับครบรสจริงๆถึงผมเนี่ยจะรู้สึกว่าช่วงกลางๆค่อนปลายเนี่ยมันจะยืดเรื่องบ้างนะเออแต่แบบตอนขมวดปมสุดท้ายเนี่ยแบบผมว่าค่อนข้างดีนะแบบเนียนอะเนียนกริบ กริบเลย เออต้องบอกว่าแบบสมกับที่แบบ ตั้งหน้าตั้งตาคาดหวังไว้นะครับผมอืมไม่ผิดหวังเลย แล้วก็ตอนช่วงอ่านอ่านกลางๆเรื่องเนี่ยผมแบบ ผมเปลี่ยนเรือหลายลำมากนะทุกคน <laughs> ก็คือผมโดดลงน้ำเปลี่ยนเรือโดดลงน้ำเปลี่ยนเรือแบบ คือเพราะว่าแบบอาจารย์แก อาจารย์นาโอชิโคมิเนี่ยแกแบบวางพล็อตแต่ละตัวละครได้ดีมากนะอืม ผมว่าอาจารย์แกสร้างคอนเทนต์เก่งอ่ะเออจริงๆ ตอนจบก็สมกับเป็นเอ่อการ์ตูนแนวโชเนนมากเลยนะครับก็คือ เอ่อเกินกว่าที่ผมคิดไว้อืมเยอะเลย แล้วก็ก็สนุกนะสนุกสนุกสนุกเรื่องนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดจะให้คะแนนเนี่ยผมให้ เก้าจุดห้า นะเต็มสิบเลยที่หักที่หักไปเนี่ยเพราะว่าเออมีช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันยืดไปนิดนึงช่วงประมาณสักเล่มสิบหกถึงยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเออผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่สนุกนะมันยืดไปนิดนึงนิดเดียวแต่จริงๆมันอาจจะเป็นเพราะแบบผมอ่านมากจนล้าก็ได้นะเออ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวเปล่า <laughs> แต่ทุกคนก็ลองไปตามกันได้ครับผมผมแนะนำนะเรื่องนี้nisekoiครับหรือรักลวงป่วนใจถึงเล่มสองจะหายากมากๆแต่ก็ ก็ยังพอหาได้อยู่ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง Boku no manga ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปผมผมค่อนข้างเหงานะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยมีเพื่อนก็ยังไงก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมก็ไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ